เด็กหนุ่มนามไทจูนั่งอยู่ริมถนนของหมู่บ้านดวงตาเหม่อมองไปยังท้องฟ้า ชื่อจริงของเขาคือหวังหลิน แซ่หวังเป็นตระกูลช่างไม้ที่เป็นที่รู้จักในหมู่บ้านและมีร้านค้าสาขาอยู่มากมาย บิดาของไทจูเป็นบุตรคนที่สองของภรรยารองจึงไม่สามารถสืบทอดธุรกิจครอบครัวได้ หลังจากแต่งงานเขาได้ออกจากเมืองมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนื่องจากฝีมือช่างที่ยอดเยี่ยม ครอบครัวของไทจูจึงได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้าน ส่งผลให้ครอบครัวไทจูนั้นมีอาหารการกินสมบูรณ์ ไทจูเป็นเด็กฉลาดชอบอ่านและชอบคิดเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะของหมู่บ้าน ทุกๆ ครั้งที่พ่อของเขาได้ยินคนในหมู่บ้านชมเชยก็ต้องยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ มารดาไทจูก็รักและดูแลเขาเป็นอย่างดี กล่าวได้ว่าตั้งแต่เล็กจนโตไทจูได้รับทั้งความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่ รวมถึงความคาดหวังที่สูงในตัวเขา ในขณะที่เด็กคนอื่นทำนาเขากลับอยู่ที่บ้านเพื่ออ่านหนังสือ ยิ่งเขามีความรู้มากเท่าไหร่เขายิ่งอยากออกไปสำรวจโลกกว้างนอกหมู่บ้านมากเท่านั้น ไทจูมองข้ามหนังสือไปที่จุดสิ้นสุดของถนนก่อนจะปิดหนังสือลงและเดินตรงออกไปจากบ้าน บริเวณสวนพ่อของเด็กหนุ่มได้นั่งสูบยาสูบอยู่ ผู้เป็นพ่อสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนเอ่ยถามบุตรชายผู้ซึ่งเพิ่งจะเปิดประตูออกมา อ่านหนังสือไปถึงไหนแล้วละ เด็กหนุ่มตอบไปเพียงไม่กี่คำผู้เป็นบิดาเคาะบ้องยาสูบในมือก่อนจะลุกขึ้น ไทจูลูกต้องเรียนให้หนักนะเพราะปีหน้าจะมีสอบรับราชการทุกคนรู้ว่าลูกต้องไปได้ไกล อย่าใช้ชีวิตทั้งหมดจมปลักอยู่กับหมู่บ้านเล็กๆนี่เลย โธ่เจ้าก็ไปกดดันลูกทุกวันข้ามั่นใจว่าไทจูต้องสอบติดแน่นอน ผู้เป็นมารดาเอ่ยก่อนจะเรียกสามีและบุตรชายของตนไปทานอาหารค่ำ ไทจูนั่งลงพร้อมถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายก่อนจะเริ่มรับประทานเนื้อที่มารดาตั้งใจปรุงแต่งเป็นอย่างดี พ่ออาสีจะมาบ้านเราใช่ไหมครับไทจูถามขึ้น ดูจากเวลาแล้วเขาน่าจะมาถึงเร็วๆนี้แหละ ผู้เป็นพ่อกล่าวก่อนจะบอกให้ภรรยาตนเตรียมอาหารสำหรับผู้มาใหม่ มารดาของไทจูกล่าวขึ้นว่าอาสีเป็นคนที่ดีต่อพวกเรามาก ด้วยความช่วยเหลือของเขาธุรกิจขายไม้ของครอบครัวเราจึงประสบความสำเร็จเราควรจะหาโอกาสตอบแทนเขาหน่อย เพียงสิ้นคำเสียงรถม้าก็ดังแว่วจากหน้าประตูพร้อมเสียงม้าที่หยุดลงก่อนจะมีเสียงเรียก พี่สองเปิดประตูให้ข้าหน่อย ไทจูรู้สึกตื่นเต้นมากเขาเดินไปเปิดประตูและพบกับชายวัยกลางคนยืนอยู่ เขายิ้มและหัวเราะพร้อมลูบหัวไทจูก่อนจะกล่าวว่าไทจูไม่ได้เจอตั้ง6 เดือนโตขึ้นเยอะเลยนะ พ่อของไทจูกล่าวทักทายพร้อมรอยยิ้ม น้องสี่ข้าว่าแล้วว่าเจ้าจะมาตอนนี้ เข้ามา ไทจูเอาอาหารมาให้อาเขากินหน่อย ไทจูเข้ามาในบ้าน จัดแจงหาที่นั่งให้อาและเช็ดด้วยแขนเสื้อของเขาพร้อมส่งสายตาเป็นประกายไปที่ชายวัยกลางคน ชายคนนั้นจึงพูดติดตลกว่าไทจูขยันจังเลยนะคราวก่อนไม่เห็นขนาดนี้ ผู้เป็นบิดามองไปยังบุตรชายก่อนจะยกยิ้ม มันคงจะเป็นวิธีบ่นของไอ้เด็กคนนี้ว่าทำไมเจ้าไม่มาเร็วกว่านี้ ชายวัยกลางคนเห็นดังนั้นจึงหัวเราะแล้วกล่าวว่าไทจูอาไม่ได้ลืมสัญญาหรอกนะ เขากล่าวพร้อมดึงหนังสือสองเล่มออกมาแล้ววางบนโต๊ะ ไทจูตื่นเต้นมาก เด็กหนุ่มหยิบขึ้นมาอ่านทันทีราวกับมันเป็นของเล่นที่เขาชื่นชอบ ผู้เป็นมารดามองไปยังบุตรชายอย่างเอ็นดูก่อนจะหันไปถามชายวัยกลางคนว่า เหลาซีพี่ของเจ้าเล่าเรื่องเจ้าให้ฟังเยอะเลย คราวนี้ทำไมไม่อยู่สักสองสามวันละ ชายวัยกลางคนส่ายหัวพร้อมกล่าวว่า ช่วงนี้ข้ายุ่งกับงานในครอบครัวมาก คงต้องรีบกลับพรุ่งนี้แล้ว แต่หากทุกอย่างเสร็จสิ้นข้าจะกลับมาเยี่ยมอีก ชายวัยกลางคนส่งสายตารู้สึกผิดไปยังผู้เป็นพี่ชาย เห็นดังนั้นผู้ถูกมองจึงได้แต่เอ่ยว่า น้องสี่อย่าไปสนใจพี่สะใภ้ของเจ้าเลย งานของเจ้าสำคัญที่สุดเราไว้พบกันวันหลังก็ได้ ชายวัยกลางคนจ้องไปยังผู้เป็นพี่ก่อนจะเอ่ยถามปีนี้ไทจูอายุ15 ปีแล้วใช่ไหมครับ ไอ้ตัวเล็กนี้จะ16ในปีนี้แล้ว นั่นสิ10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกเขาพูดพร้อมมองไปยังบุตรชาย ผู้เป็นอาสี่หยุดคิดและพูดด้วยเสียงจริงจังว่า พี่สองพี่สะใภ้มีอย่างหนึ่งที่ข้าอยากปรึกษากับพวกท่าน เหิงยั่วกำลังเปิดรับนักเรียนใหม่ ตระกูลเราสามารถเสนอชื่อได้3คนและข้าได้รับสิทธิให้เลือกหนึ่งคนจากในนั้น บิดาของไทจูนิ่งอึ้งมองไปยังผู้เป็นน้องราวกับไม่เชื่อสายตา โรงเรียนหิงยั่ว แต่นั่นมันโรงเรียนสำหรับเซียนไม่ใช่เหรอ ชายวัยกลางคนยิ้มและกล่าวว่า พี่สองถึงแม้นั่นจะเป็นโรงเรียนสำหรับเซียน แต่ตระกูลเราก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะ ลูกชายของข้าไม่ชอบอ่านหนังสือแต่มีฝีมือดาบดี ข้าหวังว่าพวกเซียนจะยอมรับเขา มันเป็นโอกาสที่ดี แต่ข้าเห็นไทจูมาแต่เด็ก เขามีความฉลาดชอบเรียนรู้บางทีเขาอาจจะเหมาะสมสำหรับสิทธิสอบเข้าโรงเรียนนั่นมากกว่า หญิงวัยกลางคนเพียงหนึ่งเดียวรู้สึกดีใจจนพูดไม่ออก ชายวัยกลางคนเอามือลูบหัวไทจูพร้อมพูดว่า พี่สองน้องสะใภ้เดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง ให้ไทจูได้มีโอกาสเลือกอนาคตที่ดีของเขา ไทจูรู้สึกสับสนพยายามทำความเข้าใจเรื่องที่อาและบิดามารดาของเขาได้พูดคุยกัน เซียน อะไรคือเซียน น้ำเสียงแผ่วเบาของไทจูราวกับรำพึงกับตนเอง ชายวัยกลางคนจ้องมองไปยังเด็กหนุ่มอย่างเคร่งเครียด ไทจูเซียนคือคนที่สามารถบินได้เป็นสิ่งที่พวกเราไม่สามารถเทียบได้เลย เมื่อเด็กหนุ่มได้ฟังดังนั้น ก็เกิดรู้สึกสนใจอยากเป็นเซียน บิดาและมารดาของเขาได้โค้งขอบคุณชายวัยกลางคนอย่างสำนึกบุญคุณ แต่เขากลับดึงทั้งสองขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนกล่าวว่า พี่สองไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกครับ มารดาของท่านได้ดูแลข้ามาแต่เล็กถ้าไม่มีท่านข้าคงไม่ได้อยู่มาทุกวันนี้ และไทจูก็เป็นหลานของข้าเช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้เป็นพี่ก็ทำได้เพียงร้องไห้อย่างตื้นตันก่อนจะพยักหน้าแล้วกล่าวว่า หวังหลินลูกต้องจำไว้ให้ขึ้นใจว่าอาสี่ดีต่อครอบครัวเรามากแค่ไหน หาไม่แล้วบิดาจักไม่นับเจ้าว่าเป็นบุตรไทจูรู้สึกตกใจ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่เข้าใจถึงคำว่าเซียนมากนักแต่การที่เห็นพ่อของเขาให้ความสำคัญกับมันมากถึงขนาดนี้ เขาจึงคุกเข่าให้อาสี่แล้วคำนับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชายวัยกลางคนดึงไทจูขึ้นและกล่าวว่าเด็กน้อยเหลือเวลาไม่มากนักสำหรับการเตรียมตัว ข้าจะมารับตอนสิ้นเดือน เย็นวันนั้นไทจูนอนหลับแต่หัวค่ำหูของเขาได้ยินเสียงของบิดาและอาของเขาจากสวนบิดาของเขามีความสุขมาก ทั้งๆที่ปกติบิดาของเขาไม่ค่อยดื่มเหล้าแต่วันนี้กลับชวนอาสี่ดื่มด้วยกัน เซียน จริงๆแล้วเซียนคืออะไรกัน ไทจูตื่นเต้นมากนี่คงเป็นโอกาสที่เขาจะได้ทำตามความฝันในวัยเยาว์โอกาสที่จะได้ออกไปสู่โลกกว้าง เช้าวันต่อมาอาสีได้จากไปแล้วบิดาและมารดาของเขาได้พาเขาเข้าไปยังหมู่บ้าน ระหว่างทางเด็กหนุ่มได้สังเกตว่าบิดาของเขาดูหนุ่มขึ้นดวงตาวาววับเต็มไปด้วยความสดใส เขามีความหวังยิ่งกว่าตอนที่จะให้ไทจูสอบรับราชการเสียอีก ในหมู่บ้านนั้นไม่มีความลับกระทั่งลูกสุนัขเกิดทุกคนในหมู่บ้านยังรู้ ดังนั้นในไม่ช้าทุกคนก็ได้ทราบเรื่องของไทจู สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความอิจฉา หวังเจี๋ยมีลูกฉลาดตระกูลของเขาได้เสนอชื่อให้เข้าเรียนที่หิงยั่ว ข้าเห็นไทจูมาแต่เล็กเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เขาน่าได้เป็นนักเรียนที่หิงยั่วที่พวกเราหวังเอาไว้มากเลย ไทจูมีความสามารถมากเมื่อเขาโตขึ้นเขาคงไม่ลืมพวกเราหรอกนะ คำพูดต่างๆมากมายลอยเข้าหูของเด็กหนุ่ม ข่าวเรื่องไทจูได้เข้าสอบเพื่อเข้าโรงเรียนหิงยั่วกลายเป็นข่าวที่พูดกันไปทั่ว และทุกๆครั้งที่บิดามารดาของเขาได้ยินพวกเขาก็จะหัวเราะอย่างดีใจ ขณะที่ไทจูเดินคนเดียวอยู่ที่หมู่บ้านชาวบ้านทุกคนล้วนเชิญเขาเข้าบ้าน ไทจูได้กลายเป็นแบบอย่างให้เด็กๆในหมู่บ้านแห่งนี้ ครึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกข่าวของไทจูดังไปถึงหมู่บ้านอื่นแม้อยู่ห่างไปถึง8 ไมล์ ชาวบ้านต่างมาดูไทจูและร่วมแสดงความยินดี ทุกคนที่มาได้ซื้อของขวัญมาให้ซึ่งบิดาและมารดาของไทจูไม่มีทางเลือกจึงต้องรับมา เมื่อทุกคนกลับไปแล้วบิดาของไทจูจึงจัดเตรียมของสำหรับตอบแทน เมื่อไทจูได้เป็นเซียนเขาจะได้ไม่ต้องกังวลที่จะตอบแทนชาวบ้าน ในเวลานี้ผู้ดีของตระกูลหวังได้รู้ว่าเหลาซีให้โควต้าของเขาแก่เหลาซูแทนที่จะให้ลูกของตัวเองและร่วมแสดงความยินดีคนแล้วคนเล่าพ่อของไทจูรู้สึกได้รับความสำคัญ เพราะหลายปีมานี้พวกเขามักจะดูถูกพ่อของไทจู พ่อและแม่ของไทจูได้พูดคุยกับแขกคนแล้วคนเล่า พวกเขารู้สึกว่าได้ขจัดความทุกข์ใจที่มีมาหลายปี นอกจากนี้พวกเขายังได้ขอให้ครูประจำหมู่บ้านช่วยเขียนจดหมายเชิญชวนไปให้คนรู้จัก ครูไม่ได้เรียกร้องทรัพย์สินอะไรเลย สิ่งที่เขาต้องการคือให้ไทจูได้บอกคนอื่นๆ ว่าเขาเป็นผู้สอนไทจูมา แน่นอนว่าไทจูปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเป็นความจริง หลังจากคำเชิญชวน ตระกูลหวังได้เข้ามาเฉลิมฉลองจำนวนมากทำให้พ่อไทจูต้องจัดโต๊ะกว่า100ตัวเพื่อทำการต้อนรับ ทุกคนมาเพื่อชมเชยไทจูให้ฟังอย่างไม่หยุดหย่อน บิดาของเขาก็ได้ให้ภรรยาและไทจูคอยต้อนรับแขกและคอยแนะนำ ท่านนี้คือปู่สามของลูกตอนข้าออกจากครอบครัวปู่สามคอยช่วยเหลือเรามากเลย ไทจู ลูกอย่าลืมที่จะตอบแทนบุญคุณท่านละ ผู้เป็นบิดากล่าวกับหวังหลินขณะที่เข้าไปประคองชายสูงอายุคนหนึ่ง ชายแก่มองไปที่ไทจูและกล่าวว่า เหล่าอี้เวลาผ่านไปนานแล้วสินะลูกของเจ้าก็โตขึ้นมาก เด็กคนนี้คงยอดเยี่ยมมากแน่นอนหากเทียบกับเจ้า พ่อของไทจูหน้าแดงก่อนยิ้มและกล่าวว่า ปู่สามไทจูฉลาดมาแต่เด็กแล้วแต่ได้โปรดอย่าเทียบเขากับข้าเลย เชิญทางนี้ครับ มารดาของไทจูได้มารับช่วงคอยประคองชายแก่เดินต่อไป หลังจากชายแก่ได้ไปแล้วผู้เป็นบิดาจึงได้กล่าวด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ตาแก่นั่นไม่ชอบข้าและเป็นคนไล่ข้าออกจากบ้านมาเอง แถมยังเอาความสำเร็จของเจ้ามาเสียดสีพ่อ ไทจูพอยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนถามว่าอาสีจะมาวันนี้ไหมครับ บิดาของไทจูส่ายหัวแล้วกล่าวว่า อาสีได้ทิ้งจดหมายเอาไว้บอกว่าจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนจริงๆ ในเวลานั้นมีรถม้าอีกคันแล่นเข้ามาหลังจากหยุดลงชายแก่อายุราวๆ50 ปีได้เดินออกมา มองไปที่บิดาของไทจูพร้อมถอนหายใจแล้วกล่าวว่าเหล่าอี้ยินดีด้วยนะ ผู้เป็นบิดาแสดงสีหน้าสับสนก่อนกล่าวขึ้นที่ชายแก่มองไปยังไทจูก่อนยิ้มแย้ม เหล่าอี้นี้ลูกของเจ้าใช่ไหมมันจะสอบผ่านเหรอ คิ้วของบิดาไทจูขมวดเข้าด้วยกัน ถึงแม้ว่าไทจูไม่ได้แข็งแรงกว่าใครๆ แต่เขาก็ฉลาดมาแต่เด็ก มันเป็นโชคชะตาที่ทำให้เขาถูกเลือกให้มาสอบ ก็ไม่แน่โรงเรียนเซียนมีการคัดเลือกลูกศิษย์ที่เข้มงวดยิ่งนักข้ามองแล้วเด็กอ่อนนี้ไม่มีปัญญาหรอก เสียงหยาบกระด้างดังมากจากเด็กชายอายุราวๆ 16-17 ปีซึ่งเพิ่งก้าวลงจากรถม้า ใบหน้าของเขาหล่อเหลาแต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความดูถูกอย่างชัดเจน ผู้เป็นบิดาและหวังหลินมองไปที่เขาโดยไม่พูดอะไร ชายแก่หน้าเปลี่ยนสีพร้อมกล่าวว่าหวางโจวกล้าดียังไงถึงมาหยาบคายอย่างนี้ นี้คืออาและลูกพี่ลูกน้องของแกนะ หวังหลินมาทักทายกันหน่อยสิ หลังจากพูดเสร็จเขาได้หันไปพูดกับพ่อไทจู ลูกของข้าปากไม่ค่อยดีหวังว่าเหล่าอี้คงไม่ถือโทษแต่ว่าชายแก่ชะงักก่อนเปลี่ยนเรื่องกลางคัน เหล่าอี้การที่เข้ามาฝึกฝนเป็นเซียนไม่ใช่เรื่องธรรมดา เจ้าต้องเชื่อมั่นในโชคชะตาเหตุที่โรงเรียนฮีหึงยั่วให้เด็กจากตระกูลเราเข้าเรียนเพราะพวกเขาเห็นพรสวรรค์ในตัวลูกของข้าหรอกนะ บิดาของไทจูถอนหายใจ ถ้าลูกชายของท่านทำได้ลูกของข้าก็ทำได้ โดยไม่สนใจคำเตือนของชายแก่ หวางโจวกล่าวว่า ท่านคือท่านอาใช่ไหมข้าแนะนำให้ท่านอย่าหวังสูงเกินไปเลย การฝึกฝนมันยุ่งยากมาก เป็นหมื่นปีถึงมีคนสำเร็จสักคนไอ้เด็กโง่นี่กล้าดียังไงมาเทียบกับข้าผู้ถูกโรงเรียนเลือกให้เป็นศิษย์ ชายแก่มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความภูมิใจแต่ก็ทำเป็นห้ามปรามลูกของตนก่อนจะจับมือกับบิดาของไทจูและเดินเข้าไปในงาน ไทจูไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะถ้าเป็นเซียนไม่ได้ก็มาสอบเข้าราชการในปีหน้า บิดาของไทจูสะกดความโกรธและกล่าวออกมาพร้อมจับบ่าของบุตรตัวเอง ไม่ต้องเป็นกังวลท่านพ่อข้าจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกหวังหลินกระซิบเสียงแผ่ว ผู้เป็นบิดาตบไหล่ของหวังหลินหนักๆพร้อมจ้องมองด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง พวกเขาได้พบกับญาติอีกมากมายหลายคน ในที่สุดผู้เป็นบิดาของไทจูก็เดินเข้าไปในงาน ครอบครัวที่รักของข้า ขอบคุณที่มาถึงหมู่บ้านนี้ข้าขอไม่พูดมากแต่ในวันนี้ลูกของข้าได้รับเลือกให้เข้าสอบที่หิ่งยั่ว มันเป็นวันที่ข้าตื่นเต้นมากที่สุดข้าไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฉลอง พูดจบพ่อของไทจูก็ดื่มเหล้าองุ่นจนหมดแก้ว เหลาอี้ลูกของเจ้าฉลาดมาแต่เกิดแล้วไม่แปลกที่จะถูกเลือกเหมือนหวางโจว พี่สองไทจูทำเจ้าสมหวังแล้วสินะต่อไปเจ้าคงมีความสุขไม่น้อย คำชื่นชมดังมาจากทั่วทุกสารทิศแต่ก็ยังมีบางส่วนที่แม้จะแสดงความชื่นชมยินดีแต่จริงๆแล้วกลับเต็มไปด้วยความดูแคลนเช่นบิดาของหวางโจว เขามองไปยังบุตรชายของตนสลับกับไทจูก่อนจะสำนึกขึ้นในใจว่าหากเหล่าเซียนยังไม่ได้ตาบอด ไทจูไม่มีทางเป็นผู้ถูกเลือกอย่างแน่นอน พ่อของไทจูได้พาหวังหลินไปแนะนำที่โต๊ะต่างๆในวันนั้นเองพ่อของไทจูดื่มเหล้าองุ่นไปมาก เขาไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลย หลังจากญาติญาติได้จากไปแล้วหวางโจวได้พูดข้างหูไทจูว่าไอ้โง่อย่างแกสอบไม่ผ่านหรอก แกไม่เหมาะสมกับการเข้าเรียน สิ้นคำเด็กหนุ่มก็จากไปด้วยรอยยิ้มดูถูกพร้อมกับพ่อของเขา ไทจูเอนหลังลงบนเตียงเด็กหนุ่มคิดอย่างคาดหวังข้าต้องได้เข้าเรียนไม่ว่าอย่างไรก็ตาม หลายเดือนผ่านไปอาสีของไทจูก็ได้เดินทางมาถึง บิดาของไทจูรีบไปต้อนรับแต่กลับพบว่าผู้เป็นน้องเต็มไปด้วยอารมณ์เร่งร้อน พี่ชายพี่สะใภ้ข้าอยู่นานไม่ได้ต้องไปพร้อมไทจูตอนเช้าพรุ่งนี้เลย ใกล้ถึงเวลาที่โรงเรียนหิ่งยั่วจะรับนักเรียนแล้ว พ่อของไทจูแสดงใบหน้าเสียใจพร้อมกล่าวว่าไทจูไปกับลุงนะ ถ้าไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรกลับมาที่บ้านได้ จากนั้นแม่ของไทจูก็ได้กล่าวว่าเชื่อฟังอาสีนะลูกอย่าสร้างปัญหามีความอดทนให้มากเข้าไว้ แม่จะเตรียมชุดใหม่และอาหารโปรดของลูกไว้ให้ คิดถึงลูกนะหากสอบไม่ติดก็กลับมาหาแม่ได้ สิ้นคำผู้เป็นมารดาก็ร้องไห้ตั้งแต่เกิดไทจูไม่เคยออกจากหมู่บ้านเลย นี่เป็นครั้งแรกของเขา อาสีพูดอย่างสะเทือนใจว่าไทจูพ่อแม่ของเจ้าหวังเอาไว้มาก พี่ชายพี่สะใภ้ อีกไม่กี่วันจักต้องมีการเฉลิมฉลองใหญ่เป็นแน่ วันนี้อย่าเพิ่งไปที่ใด แล้วพรุ่งนี้ข้าจะพาท่านไปยังที่ที่ประกาศผล ผู้เป็นอาหนุนหลังไทจูขึ้นไปยังรถม้า เดินไปกระซิบกับม้าก่อนที่รถม้านั้นจะเคลื่อนออกไป ผู้เป็นมารดามองตามรถม้าที่ค่อยๆเลือนหายไปก่อนกล่าวว่า คุณคะไทจูไม่เคยออกไปไหนไกลเลย หวังว่าลูกคงไม่โดนรังแกนะ มารดาของไทจูกล่าวพร้อมด้วยดวงตาเศร้าใจ เขาโตแล้วกำลังออกเดินทางเพื่ออนาคตที่สดใสอย่ากังวลไปเลย บิดาของไทจูสูบยาเข้าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลใจลึกๆ